สวัสดีครับ วันนี้ พามาเที่ยว ธรรมสถาน หอน้ำถาวรนิมิตรนะครับ นะครับ บรรยากาศสวยนะครับ ครับ ครับมีปู่องค์ปู่พญานาคนะครับ ครับ องค์ปู่พญานาค ครับ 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 มาชมครับ สถานที่ท่องเที่ยว ครับ ที่ตั้งนะครับอยู่ บ้านโนนศิลานะครับ บ้านโนนศิลา นะครับมีหลวงปู่หินทอดนะครับ และมีองค์พิทักษ์หลวงปู่หินทอดนะครับนะครับ ครับมีครับแลนด์มาร์คใหม่นะครับ พี่น้องท่านใดก็ สนใจก็มาเที่ยวชมกันได้นะครับ ที่เที่ยวใกล้ๆบ้านของเราครับมาทำบุญกันครับ ครับ ครับ ครับหลวงปู่หินทอดนะครับ ครับ ที่เที่ยวแบบธรรมชาตินะครับ นี่นะครับหลวงพ่อถาวรนะครับ มา ครับมาชมครับ ด้านล่างก็จะประมาณนี้นะครับ มีพื้นที่กว้างครับร่มเย็นครับ ครับ มีการให้อาหารปลาด้วยนะครับตรงนั้นครับ ร่มรื่นธรรมชาติมากๆครับ ครับ นะครับ ครับ ครับพื้นที่เยอะครับ พี่น้องท่านไหนว่างๆก็แวะมาชมนะครับ มี อีกหลายที่อยู่นะครับ ครับ นะครับ มีปลาการให้อาหารปลาก็มีนะครับ
น้ำใบ กันเบาไปกันตอนตอนกันมาตอนกันมา
ครับ มีวิวธรรมชาติครับ ข้างหนองเลิงไก่โอกนะครับครับ ครับวิวครับ ธรรมชาติ แบบบ้านๆเราครับ กว้างมากนะครับ อ่างเก็บน้ำครับ สุดลูกหูลูกตาเลยครับ ครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ครับ ธรรมชาติล้วนๆ ครับ